You are the f i e n d you are the sun, baby. You drive me crazy. สวัสดีครับวิเอนนี้เพื่อนจากกรุงเทพมาเที่ยวหาที่เชียงใหม่ครับก็เลยรับบทอะไรอะนางต้อนรับนางพาทัวร์นางเจ้าบ้านฮัลโ I've seen you in a movie. I heard you. Welcome, welcome. I know that this <laughs> will never go <laughs> wrong. Like you already knew me. That's why we get along. Yeah, I know that this <laughs> will never go. Ooh, cinematic in the way we connected. Girl, you're so familiar, never. Something about the sound of you is stuck in my head. ร้อนมากจะพากันมาเข้าวัดร้อนร้อนตอ<ๆ>นนี้ก็ป่ายสองครับเช็คอินเช็คอินโรงแรมสวยมาก ไปสิลา <S ita. S 2> สปาครับ่อนคลายใดๆใครมาเชียงใหม่อลืมไปนะครับศิลาสปาสิลาสปาสิราสปาทำไมต้องยำ้ำ <laughs> ก็วันนี้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนเ2นสองคนนี้ก็จะไปกลับก<ะ>รุงเทพแล้วต, like ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ตอแหลมากจริงตอแหลมาก จบทริปพิกอนนี้แล้วนะคะฝากกดไลค์กดซับสไคร e นะครับเดี๋ยวเราพบกันทริปกรุงเทพมหานครนะครับสิ้นเดือนสิ้นเดือนไหนสิ้นเดือนหน้าสิ้นเดือนเมษายนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับบ๊ายบาย